อันนี้ใส่ผักซี่ก็ได้เด้อพี่น้องใส่ผักซี่แล้วไปตั้งไว้หน้าต่างแต่วิไลบ่เอาใส่ดอกวิไลจะอ่าอือใส่นี่มันก็สิเปลืองเนาะใส่อันน้อยมันก็น้อยเกินพี่น้องค่ะใส่อันใหญ่มันก็เปลืองเปลืองดินเพราะว่าวิไลบ่ได้หลายดอกวิไลเฮ็ดไว้แล้วอันนึงงามแล้วพี่น้องค่ะวิไลเฮ็ดไว้แต่ว่าอันวิไลเพาะไว้กับอันบักพริกนั่นวิไลเฮ็ดเอาไว้กับบักพริกที่รัก Was machst du มันบ่แม่นผักอีตูนะพี่น้องมันโหระพาวิไลก็เลยบ่อยากเฮ็ดใส่หลายวิไลก็บ่ค่อยมักกินโหระพาเท่าใดดอกเพราะว่าอ่าสิกินนั่นวิไลบ่ค่อยมักกินเท่าใดโหระพานอกจากสิใส่แกงใส่แกงกะทิให้พ่อใหญ่เนาะแต่ถ้าว่าผักอีตูนี่เฮาเอาเฮาไปกินกับขนมเส้นได้เนาะพี่น้องพ่อใหญ่ยกถุงมือว่าถุงมือบ่ใส่ใส่เฮ็ดหยังภาษาถุงมือมือนี่ล่ะโกยโกยโลดแค่นี้เสร็จโลดพี่น้องเนาะไม่เอาเยอะเอาแค่เอาแค่พอได้ปลูกงานที่วิไลไปอันอ่าไปฝึกงานนะพี่น้องคะก็โอเคที่จริงโอ้ยโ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 ยแชะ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 ลืมอืมเจ้าของสิเอาไปห้อยอยู่ลืมข้าวแชะแชะแชะมีพี่เพิ่นถามว่ามาวีอันมาวีซ่าสามเดือนหรือว่ามาวีซ่าเยี่ยมเยียนนี่เฮ็ดงานได้อยู่ติว่าซั่นว่าเนาะพี่น้องคะวิไลก็ขอบอกเลยว่าเฮ็ดบ่ได้ดอกจ้าแต่หังว่าวิไลไปฝึกงานเนาะค่ะเนาะวิไลไปฝึกงานการฝึกงานมันไม่แปลกมันไม่ผิดเนาะค่ะเนาะเราไปเรียนรู้เราไปฝึกงานถ้าวีซ่าครั้งต่อไปเฮาก็สามารถเว้าให้อ่าฟังได้ว่าเฮาไปฝึกงานหม่องหันหม่องนี้เนาะพี่น้องคะแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่าเขาก็ฮู้หม่องเฮ็ดงานนั่นเขาก็ฮู้แต่เฮาก็คล้ายๆว่าเราไม่ได้โกหกเนาะค่ะเนาะเราไปทำจริงเราไปฝึกจริงเพราะว่าอ่าพี่น้องก็ฮู้อยู่ว่าเมืองนอกเขาเจ้าว่าต่างประเทศเขาเจ้าต้องการบุคลากรในการทำงานในการทำงานด้านนี้เนาะพี่น้องค่ะเขาเจ้าต้องการบุคลากรในการทำงานด้านนี้ เราสองต้นก็พอพี่น้อง เขาเขาต้องการบุคลากร ในงานด้านดูแลผู้สูงอายุ เนาะพี่น้อง เจ้าต้องการหลายปกติ อ่าประเทศเยอรมันนี่เขาเจ้าสิเอาแบบว่า เอาสาวฟิลิปปินส์หรือว่าคนฟิลิปปินส์เนี่ยพี่น้องเขาเจ้าจะไปหาหรอกค่ะเขาเจ้าก็สิให้คนฟิลิปมันมีสาวฟิลิปปินส์อยู่หั่นเขาเจ้าว่าเขาเจ้าก็บ่ได้แต่งงานเนาะค่ะพี่น้องค่ะเขาเจ้าก็ไม่ได้แต่งงานเขาเจ้าก็มาแบบว่าไม่ได้แต่งงานแต่ว่า มาอยู่ ทางรัฐบาลนะเขาก็ไปหาเนาะค่ะเนาะเท่าที่วิไลทราบเท่าที่วิไลสอบถามเนาะค่ะเนาะ ทางรัฐบาลเขาก็สิไปหาคนอยู่ ประเทศนั้นประเทศนี้แล้วก็เอามาเฮ็ดงานแล้วก็รัฐบาลเขาก็ ให้เรียนฟรีจังซี่แหมค่ะพี่น้องค่ะ ประมาณนั้นล่ะ เอาบ่หลายต้นดอกอืม เอาจักชุดเดียวก็พอนี่แหละ ปลูกพอเขาจะมันได้กิน เอาเข้าไปไว้ทางในเนาะค่ะข้างนอกมันบ่ใหญ่จักเที่ยแหมมันอยู่ซ้ำเก่าบอกพ่อใหญ่ว่าเบิ่งเนี่ยมันบ่ใหญ่จักเที่ยมันอยู่ซ้ำเก่าอยู่ตลอดอยู่นี่ว่าซั่นดอก เพิ่นก็เลยว่าเออเนาะสงสัยแต่กลางคืนอากาศมันเย็น เพราะว่าอันที่อัน ใส่นั่นเอาไปไว้ในห้องน้ำ แตกใบสามใบสี่ใบแล้วอันนี้ยังอยู่อยู่คือเก่าอยู่แหมพี่น้องค่ะ มีอะไรสิค่ากระถางมีไว้จังซี่ล่ะ ใหญ่ก็ใหญ่บ่ใหญ่ก็แล้วไป <laughs> อันหมู่นี้แต่ว่าอันนี้วิไลสิเอาใส่นี่ไปสอง ใส่ไปในนี่ แล้วเอาไปไว้ในห้องน้ำ ไปไว้ในห้องน้ำ ตรงห้องน้ำหรือว่าไปไว้ในครัวเนาะค่ะเนาะ ตรงห้องน้ำมันก็ในครัวมันก็มีหม่องว่างแต่ว่ามันว่างซ้อนว่างอย่างแล้ว นี่ แค่นี้แหละ เจ้าเลี้ยวเบิ่งเจ้าก็สิว่าอีนี่มันบ้าอีหยังว่าซั่นว่าปลูกอยู่ผู้เดียวนั่งปลูกอยู่ผู้เดียวเว้าอยู่ผู้เดียว <laughs> บ้าก็บ้าเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้องค่ะ บ้าก็บ้าทำงานหรอก อึบ มันอยู่จังสีมันบ่ใหญ่จักเที่ย มันไม่ใหญ่ไม่โตสักที แต่ว่าก็ได้โหระพาฝรั่งมาอยู่แล้วสองต้น ก็เอาไปใส่แกงก็คล้ายๆกันอยู่นี่แหละพี่น้องค่ะ โหระพานั่นไปใส่แกงคล้ายๆกันอยู่ อึบ นี่ ยามคืนอากาศมันเย็นเนาะยามคืนอากาศมันเย็นมันอัน นั่นมันก็บ่ใหญ่ล่ะพี่น้องมันก็อยู่จังซี่ วิไลเลยบอกพ่อใหญ่ว่าเดี๋ยวซื้อดินมาฉันสิเฮ็ด เอาไปไว้ในอั่นห้องน้ำเฮ็ดใหม่ว่าซั่นดอก จากว่าว่าเอา เอาโปละสองต้นเอาสักสามต้นเนาะ <laughs> ไม่เป็นไรหรอก บางใบมันก็บางอันมันก็ใบงามอยู่พี่น้อง เออ แม่นปลูกไว้จักเจ้าของสิได้อยู่กินบ่บุพี่น้องคะเจ้าของสิได้เมือบ้าน ถึงกำหนดวีซ่าเหมือนกับสิได้เมือบ้านเนาะพี่น้อง แต่ปลูกทิ้งไว้ให้พ่อใหญ่เบิ่งพุ่นล่ะ สวัสดิกลับมาก็พอดีพ่อใหญ่เก็บใส่แช่ใส่ซองฟิตไว้ เก็บเก็บมันใบ เก็บใบมันใส่ช่องฟิตเอาไว้ เพราะอัน บอกเพิ่นเฮ็ดจังซั่นจังซี่จังซี่เพิ่นก็เฮ็ดให้พี่น้องค่ะเรื่องปลูกพริกคือกันบอกเพิ่นเพาะจังซั่นแล้วก็บอกเพิ่น อ่าเด็ดยอดเด้อยามเจ้าปลูกพริกนั่นพริกมันออกมาเจ้าก็เด็ดยอดให้ข่อยเด้อเฒ่าเด้อปีที่แล้วกินจนว่า พุ่นในในตู้เย็นก็มีในช่องฟรีซยังบ่ทันหมด ฝีมือวิไลปลูกปีหนึ่งฝีมือพ่อใหญ่ปลูกปีหนึ่ง พริกดิบ เอาละโอเค ได้แล้วพี่น้องค่ะ เอ้า นี่แหมมันหนาปึบแต่ว่ามัน มันเกิดหมดทุกเม็ดนั่นล่ะแต่ว่ามันบ่ใหญ่แหม มันไม่ใหญ่ไม่โต มันก็อยู่จังสิมันโตซ่าบอกง่ายๆซะพี่น้องค่ะมันซ่า มันใหญ่ช้า มันใหญ่ซ่ามันนั่นแตกยอดแตกใบ เพราะว่ามันอยู่ทางนอกเนาะ ยอบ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 แล้วยอบยอบจัดตั้งไหม เอาดินมันโอเคก่อนโอ้ยพอเราก็คือพี่บาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปลูกพริกอยู่ปลูกอยู่ผู้เดียวเว้าอยู่ผู้เดียว <laughs> พอเราก็คือพี่บาเนาะ รู้สึกกับมาพาพี่น้องเมื่อยน้ำเมื่อยกับปลูกผักปลูกหญ้าน้ำเนาะ แต่บ่ได้พาพี่น้องตากแดดเด้อค่ะพี่น้องค่ะพาพี่น้องนั่งในร่มอยู่ ไม่ได้ตากแดดอยู่ในร่มอยู่ค่ะ โอเค เอาหดน้ำมันมันหยอบลงต้นมันหยอบดึงมันขึ้นพี่น้องค่ะ ปลุกมันขึ้นมา เอ้า คุณนายนี่ล่มจมน้ำเลยค่ะ คุณนายนี่ล่มจมน้ำเลย คุณนายนี่ล้มจมน้ำเลย ขึ้นเลย โอเค เอาซ้ำนี่แหละพี่น้องนี่ เอาแค่นี้พอ นอกนั้นก็พอแล้ว อันนี้ก็สิเอา ใส่ เอ่อ สิเอาใส่ ผัก เอ่อคะน้าไปว่างว่างว่าง ผักคะน้ามันเนียน นี่ค่ะพี่น้องคะ ตรงนี้วิไลกะนี่แหละค่ะ วิไลเอาอ่ะ เอาต้นอันสตรอเบอรี่นะออกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าสตรอเบอรี่นะมันเป็นสตรอเบอรี่น้อย มันบ่โอเค เราบ่ทันได้กินค่ะ ก็มากินหมดวิไลก็เลยเอานี่ค่ะ ตรงนี้วิไลเอาผักซี่มาหว่านแล้วค่ะ นี่ค่ะเครื่องนึง แล้วก็อันนี้ก็คือ คะน้า วิไลก็สิแยกมาใส่กระถางออกจักหน่อยเนาะค่ะ พอ เอ่อกระถางละต้นสองต้นสามต้นพอได้เก็บกิน อันที่อยู่ในนี้ก็ปล่อยไป นี่พี่น้องคะทำเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนกระถางเอามาอยู่น้ำกันเลยสี่ต้นเนาะค่ะเนาะสี่ต้นหนึ่งออยโลเนาะค่ะพี่น้องคะนี่ ใบโหระพาที่ แยกออกมาเนาะพี่น้องเนาะใบโหระพานี่แหละพี่น้องคะมันอยู่ซ้ำนี่มันบ่เกิดบ่ใหญ่บ่โตมันอยู่จังซี่มันออกใบออกหยังมาอยู่วิไลก็สิจิ้มไว้จังซี่แหละค่ะพี่น้อง สิจิ้มไว้เลยเนาะค่ะเนาะมาแล้วมันสิใหญ่บ่ใหญ่แล้วปล่อยแต่มันไปเนาะค่ะวิไลก็สิปล่อยไว้จังซี่เลย มาพี่น้องคะบัดนี้ไม่ได้สิพาถอนอัน ถอนต้นที่มันอัน บ่งามออกเนาะค่ะเนาะ ที่มันน้อยๆกระดองกระแดงเนาะพี่น้องคะนี่ ถอนออกโลดเหลือไว้แต่ต้นใหญ่ๆแล้วก็ให้มันแตกใบเนาะ ถอนหญ้าพร้อม วิไลดันหดน้ำไปว่างหนึ่งหั่น เอ้ย เสร็จมันหยานี่แหละพี่น้องค่ะ นี่ถอน เอายังไงมันเบี้ยที่มันผสมบูรณ์ มันหลายเนาะค่ะพี่น้องถอนออกจอย ถอนออกไปนี่ ถอนออกเลือกออก เอาที่แต่มันสมบูรณ์ไว้ เอาที่แต่มันใหญ่ไว้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เขาก็ เอาไปลวกกินซะ มัน มันเบี้ยน้อยเบี้ยมันพอสมบูรณ์ก็จอกกระแจกเขาเอาแตะมูที่มันใหญ่ มันสัตว์โดงโดงโดงขึ้นโหลดเนาะพี่น้องค่ะ มันจะได้ไม่ที เราก็เลือกเอา อะไรสิบ่ยายสิบ่หยังมันอีกแล้วพอแล้ว <laughs> พ่อใหญ่วานอยู่ซื่อๆบ่อยู่ซื่อๆว่าซั่นว่า เอา ถ้าถ้าแม่นนั่นเห็นเขาถอนนี่ถอนไปหยังว่าเดี๋ยวพี่น้องบัดเราบ่ฮู้เนาะแนวเราบ่เคยเนาะ เราบ่ เออ นั่นก็สิถอนออกเอาแต่อัน ที่มันโอเค เลือกที่ต้นสมบูรณ์เอาไว้ คือที่มันใหญ่แล้วล่ะค่ะอันนี้น้อยก็ถอนออกไปซะมันหลายโพดเนาะ หลายโพดมันทีกัน ก็เลือกแต่อันที่มันใหญ่ ที่เอาที่มันใหญ่ๆและสมบูรณ์เก็บเอาไว้ให้มันแตกใบแตกกอมันก็สิใหญ่ไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้าปล่อยให้มันแน่นมันทีกันอยู่มันก็สิทีกันอยู่สิล่ะ ถอนออกไปเลยไม่ต้องเสียดาย มันจะได้แตกไวๆ มันแย่กันมันก็แย่กันยุ่งสละมันบ่แตกจักเทื่อดอก เฮ็ดคือเฮาแปะไว้ถ้ามีพื้นที่ก็สิเอาไปแปะอยู่พี่น้องค่ะแต่มันบ่มีพื้นที่ มันมีแค่นี้ ไปแปะบ่ได้แล้วเนาะ เอ้ามะเขือเขี้ยต้น มะเขือเครือมะเขือเครือ อู้ยุงดอดดากเนาะ แต่กี้บ่มียุงเลยครับพี่น้องค่ะมาปีนี้มียุง ถอนหญ้าไปนำ หญ้าบ่หลายดอกหญ้าเอาต่อไอ้แตะ หญ้าน้อยๆแน่ๆ โอเคแล้ว โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่ง <laughs> อารมณ์ดีเพราะมีความสุข ก็มันไม่ทุกข์จะให้ไม่สุขได้อย่างไรเวลาเพียงพยายสามารถพยักอรุณเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อารมณ์ดีเพราะมีความสุข ก็มันไม่ทุกข์จะให้มันไม่สุขได้อย่างไร นาน มันก็คือเบียร์ฮับแปะ คะน้าเราบัดนี้ มันคือแปลงคะน้าเราพี่น้องคะ แปลงคะน้าปลูกแล้วไม่ใช่แปลงคะน้าหวานบัดนี้ ปึ๊บ น่ะโอเคแล้ว ตรงนี้หักนี่พอยังพอใหญ่แล้วมักมาขวำมัน มองนี่ อ๋อ เสียงผู้บ่าวพอใหม่คุยยังกันเนาะ เล็กน้อยฝรั่งโตไว้เนาะพี่น้องค่ะลูกชายเพิ่นมาเห็นแป๊บเดียว เพิ่นสิมาหาพออาทิตย์ อาทิตย์หนึ่ง เทื่อหนึ่งยามมื้อแลงจังซี้ เอาออกซะตัวนี้ ตัวนี้ก็เอาออกซะ มันหักกระด้องกล้องแล้ว หักกระด้องกล้องแล้ว นั่นค่ะพี่น้องค่ะ โอเคนะคะแล้ว พอแล้วเดี๋ยวตรงนี้มัน เอาเอาเดินหนีออกก่อน โอเคนะคะนะคะ เจอกันสักแป๊บหนึ่งพี่น้องค่ะ <laughs> ถอนออกไปเลย ดีพอดีสิได้พื้นที่หยอด หยอดอันผักซี่อีกเด้นี่ จะได้พื้นที่หยอดผักชีอีกแน่ๆเลย สว่าอันผักชีเกิดมาสว่าขนาดแตกออกเขาเก็บไปเนาะเขาก็ได้กินผักชีอีกเห็นบ่พี่น้องค่ะ พูดแล้วขึ้นไป ขึ้นหาได้แนวอยู่แนวกินได้อยู่นี่ พี่ อันที่ถอนออก ตัดออก เอายอดมันไปกินได้ตัว มาพี่น้องค่ะ